สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้าย ราศีนะคะ ก็ยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 65 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ การทำนายจะพยากรณ์ในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ก็ จะเกิดอิทธิพลใดๆต่อชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ เช็คดูได้ทั้งราศีแล้วก็ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดาวอังคารย้ายเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ายกเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ในภพปุตตะนะคะ ก็ต้องบอกว่า ทำให้อิทธิพลเนี่ยตรงนี้ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้น ทำอะไรจะตั้งใจนะคะ ทำอะไรจะมีความมุ่งมั่นแน่วแน่หรือมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงเนี่ยดาวอังคารที่อยู่ในภพปุตตะเนี่ยก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันนะคะ หรือมีหัวคิดมีโอกาสที่จะได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีกิจกรรมทางการงานใหม่ๆ หรือจะแปลว่ามีโอกาสเกิดหน้าที่ความรับผิดชอบทางการงานใหม่ๆ เกิดอาชีพใหม่ จ็อบใหม่ โปรเจกต์ใหม่ทางการงานเข้ามานะคะ การทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการ ลงทุนก็ได้นะ มีการลงทุนหรือมีการร่วมหุ้นนะคะ หรือมีในเรื่องของมีคู่หุ้นส่วนนะคะ กับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจด้วยนะคะ กิจกรรมทางการงานมีโอกาสที่จะขยับขยาย หรือเติบโตมากขึ้นนะคะ อิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยนะคะ ที่ อยู่ใน ภพปุตตะตรงนี้ก็ยังส่งผลให้คุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเรื่องการวิวาทะนะคะ กับคนรอบข้างกับเพื่อนฝูง หรือท่านที่มีลูกมีหลานก็มีโอกาสมีปากเสียงกับลูกกับหลานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ลูกหลานเนี่ยกล้าเถียงกลับกล้าสวนกลับ มีเรื่องเดือดร้อนจากบุตรบริวาร ส่วนท่านใดที่มีลูกน้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชาต้องระวังลูกน้องเนี่ยจะนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ หรือคุณต้องมีปากเสียงกับลูกน้องบริวารเกิดขึ้นด้วย เจอลูกน้องที่ไม่ดี เจอลูกน้องแต่ ที่นำความเดือดร้อนมาให้ มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจจากลูกน้องบริวารเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ชีวิตในช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่น หรือมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า รวมไปถึงอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความอดทน มีความเพียรพยายาม หรือมีความทรหด อดทนต่อสิ่งที่เข้ามาปะทะคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค หรือเป็นเรื่องแย่ๆใดๆก็ตามเนี่ย ที่มันเข้ามาเนี่ยคุณจะสามารถที่จะรับมือหรือแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้มันจะยากลำบากก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องระวังมีปากเสียงกับคนอายุน้อยกว่านะคะเน้นย้ำเลยนะคะรวมไปถึงคนรอบข้างด้วยต้องระวัง มีปากเสียงกับเขามีอารมณ์ที่มันโมโหง่ายมีคนทำให้คุณโมโห เกิดขึ้นหรือมีคนทำให้คุณมากวนประสาทคุณทำให้คุณสติแตกอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ คุณจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะทำอะไรดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆเนี่ย ยังได้รับการเชื่อถือนะคะคือผู้คนรอบข้างเขายอมรับในศักยภาพในความสามารถของคุณนะคะกิจกรรมทางการงานเนี่ยแน่นอนมีโอกาสที่จะเกิดงานใหม่โปรจ็อบใหม่หรือ มีโอกาสที่จะมีหัวคิดในการที่จะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้สำหรับท่านที่ทำงานประจำเนี่ย มีโอกาสที่มีความคิดที่อยากจะลงทุนหรือหาทำอะไรที่มันเป็นของตนเองดึงเอาจากความชอบความสามารถของตน นะคะคุณมีโอกาส ได้มีกิจการของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการหรือ มีโอกาสที่จะเป็นคนควบคุมดูแลกิจการของตนเองเกิดขึ้นด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นเนี่ยท่านใดที่ทำงานประจำก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสได้ภาระความรับผิดชอบใหม่ๆได้รับงานใหญ่ได้รับงานสำคัญได้โปรเจกต์อะไรที่มันท้าทายกับตัวคุณ และคุณจะมีความคิดที่พัฒนางานอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ามีความคิดพัฒนางานให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลาไม่อยู่นิ่งจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความกระตือรือร้น ในการทำงานมากเป็นพิเศษทุ่มเทแรงกายแรงใจกับการทำงานมากด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า คุณเป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนจึงจะประสบความสำเร็จได้นะในช่วง ที่ทำนายไปเนี่ยนะคะคือคุณจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาถาโถมเป็นอย่างมากมีโอกาสมีเรื่องแย่ๆทำให้คุณต้องหนักใจเหนื่อยใจหรือท้อแท้เกิดขึ้นหรือมีโอกาสมีศัตรู มีคนนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณนะคะ แล้วก็ ศัตรูต่างๆที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะเป็นบทเรียนทำให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ไปได้หรือเป็นช่วงที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาหรือถ้าถูกกลั่นแกล้งมีศัตรูเข้ามาเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะชนะศัตรูสู้กับศัตรูได้หรือมีชัยชนะเหนือศัตรูนะคะ คือต้องมี ความ เพียรหรือว่าต้องมีความวิริยะอุตสาหะมากๆคือมันยากเหมือนกันที่จะผ่านพ้นในปัญหาเหล่านั้นไปได้นะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสำหรับคุณแล้วเนี่ยมันสำเร็จแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะดวงยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของเงิน การเงินการทองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ มีการคิดหาช่องทางในเรื่องของรายได้ต่างๆเข้ามา เป็นช่วงที่คุณจะ ขยันในการทำเงินมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีหัวคิดมีแต่เงินแต่ทอง มีโอกาสที่จะมีรายได้หลากหลายช่องทางด้วยเช่นกัน หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดนะคะ มีโอกาสที่จะมีหัวคิดในการลงทุนค้าขายอะไรบางอย่าง หรือมีความคิดแปลกๆใหม่ๆในการที่จะเรียกทรัพย์เข้ามา มีความคิดแปลกๆใหม่ๆในการหาเงินหาทองด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะมีโชคหรือมีลาภผลบางอย่างจากการเสี่ยงโชคเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ดวงเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนนะคะ หรือนำเงินไปต่อยอดนำเงินไปลงทุนแล้วมันได้เงิน นำเงินไปต่อเงินอย่างนี้ด้วยเช่นกัน มีโอกาสมีการวางแผน หรือบริหารจัดการในเรื่องของการเงินการทองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ คุณจะมีการ คิดในเรื่องของ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ทำแล้วมันเป็นประโยชน์ทำแล้วมันสร้างเงินขึ้นมานะคะ มีโอกาสที่จะมีหัวคิดหรือได้ศึกษาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ การบริหารทางการเงินการทองนะคะ ต่อมาเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนมีคู่เนี่ยระวังคู่ครองคนรักจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณกับคู่จะมีงานทำร่วมกัน มีกิจกรรมทางการงานร่วมกัน คุณกับคู่จะช่วยกันทำมาหากินมากขึ้น ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณกับคู่จะมีโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันนะคะ เกิด อาชีพบางอย่างที่มันทำร่วมกันเป็นครอบครัว อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาสำหรับคนโสด ช่วงนี้นะคะชีวิต ความรักถ้ามีใครเข้ามาไม่ค่อยราบรื่นนะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสเจอเพศตรงข้าม หรือเจอคนที่เข้ามาชอบมาจีบจากสายงานเดียวกัน มีโอกาสพบรักจาก การทำงานนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้มีรักจากงานเข้ามานะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ